สวัสดีครับทุกคน พอมันกลับหน้าจอไม่ได้ วันนี้เราจะทำไข่เจียวใส่พริก ยังไม่อาบน้ำเลย ดูทรงผมเท่ไหม ข้างหลังไม่มีเลยดู มันเป็นจังไดไม่รู้ข้างหลัง ดูฝั่งนี้ เท่ไหมโคตรเท่อะบอกเลย เราเจียวไข่ไว้แล้ว แล้วก็ใส่พริกลงไป ผมใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงนะ ประมาณไม่ถึงช้อน ครึ่งช้อน เดี๋ยวผมจะตีลังกาให้ดู เอานะ เอานะ มับโอ้ เป็นจังไดเป็นจังได ว้าเป็นไงสีสันสดใสสวยงามเหลืองไหม ดูดูว้าเป็นจังไดเป็นจังได ไข่เจียวค่อย ลองครับ เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยว มีน้ำพริก น้ำพริกอะไรแล้วไม่รู้จำไม่ได้ ใส่ลงไปหน่อย กินข้าวครับทุกคน อืม